ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กุมภาพันธ์ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ก็ ใบนี้ครับท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน2สูตรชูน2สูตรชูนหลัก 10นะท่านผู้ชม แบ่งปันสูตรที่1 078สูตรที่2 901นะ078 901ก็ แบ่งปันชูน0 0 0ตัวเดียวท่านผู้ชม901กับ078 00ไปต่อใบนี้2สูตร จับคู่2ตัวล่าง สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1 935สูตรที่2 90 90จับคู่99 90 29 20 59 50แบ่งปัน6ชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยท่านผู้ชม หลักร้อยนะ แบ่งปัน3สูตรนะท่านผู้ชม สูตรที่1ที่2ที่3อดีตชูนผ่านนะอดีตชูนแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม ไม่ศูนย์นะไม่ศูนย์260 260นะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางใหม่นี้ ก็แบ่งปันไม่ศูนย์ ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ นางฟ้าน้อย แบ่งปัน83 73 87 83 73 87 03 07 307 803 807 087 073นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ บนชุดเดียว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมเปก558เปก558นะ แบ่งปัน2ชุดนะ อดีต00ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านขี่ท่านแก้ แบ่งปันแนวทาง ดับล่าง ดับศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียวเนาะ ท่านขี่ท่านแก้นะ เจ้า ของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางวิ่ง แนวทางเต็มนะ เต็มนะท่านผู้ชม เต็ม2ตัวล่าง อดีตสรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ0347นะ0347 4ตัวนะ4ตัวให้พิจารณา ต่อไป2ตัวล่างตรง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ23กับ79จับคู่27 37 29 39นะ เน้นตัวชุดท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณนะขอบคุณจริงๆ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็น กำลัง เจอกำลังใจด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันคู่เดียวนะท่านผู้ชมเนาะ 85อดีตผ่านนะ5123 5158แนวทางใหม่นี้ครับผม8558นะ คู่เดียวเนาะอดีตที่แล้ว51แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8558ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย3สูตร2ตัวล่าง แบ่งปัน สูตรที่1ที่2ที่3 39 59 59 50 39 30 69 60นะท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ หนุ่มตาคลีเนาะหนุ่มตาคลี แบ่งปันวิ่ง 9 039 093 309 390 903 930ชุดรอง489 58 597 905 990 993 995 997นะหนุ่มตาคลีเนาะ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ออกคม ชุดเดียวนะ91 61นะ แนวทางบอลบนล่างเนาะออกคม อคมเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ อ.เต๋าเบ่งปันล่าง10 60 80การ29เนาะแนวทางล่างเนาะอ.เต๋า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมชุดเดียว3ตัวท่านผู้ชม ชุดเดียว3ตัว ก็ แบ่งปัน227นะ227 227นะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน227นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ อ.พี ชุดบนล่าง02 32 72 92 04 05 94 95 อ.พี อ.พี นะเจ้า ของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่2ตัว 98 99 90 91 92 98 99 90 91 92 6ชุดนะท่านผู้ชม แบ่งปัน6ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทาง ครบ ชุด3ตัว 209 779 700แนวทางใหม่นี้9077จับชุด907 977 077นะ แบ่งปัน3ชุดนะ แบ่งปัน3ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ อ.เต๋าชุดบูน115 015 610 951ตัวเดียว1 10 15 16การ60นะอ.เต๋าเนาะอ.เต๋าเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเอ็กเพน แบ่งปันนะท่านอดีตที่แล้ว700 พัน0 0 0 พัน0ครบพันครบ สนบนะท่านพันครบสนบ ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีก แบ่งปันอีกแล้วเราไปซุ้มกันเลยนะ6789 6789 X เพน X เพนสอนอบูนนะท่านผู้ชม6 7 8 9นะ 6789พ่อใหญ่คำแสงเนาะ เจ้าของแนวทางขอบคุณอย่างแห้ง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม